คราวที่แล้วนี่ผมงงมากว่ามันขึ้นไปเพราะอะไร ผมจำได้ช่วงประมาณเดือนนี้ตอนที่มัน Bitcoin ขึ้นไปทำ all time high ผมนั่งงงอยู่คนเดียว ว่ามันขึ้นไปทำไม เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้ว Bitcoin ยังไม่มีอะไรใหม่
ค่ะ
ไม่มี user ใหม่ ไม่มี use case ใหม่ ปัญหาเดิมยังอยู่ ยังไม่ได้แก้ไขอะไรเลย
ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยผมไปออกวิเคราะห์บางรายการผมยังบอกเลยว่า 4 year cycle อาจจะจบแล้วนะ รอบนี้อาจจะไม่ขึ้น
แอบถามมุมมองของอาจารย์นิดนึงค่ะจากที่อาจารย์เช็คกราฟล่าสุดคือเดือนมีนาที่มันทำ all time high เนี่ยนามิอยากถามภาพค่อนข้างจะย้อนกลับไปนิดนึงว่า Bitcoin ตอนที่มันทำ all time high ในรอบปี 2021 กับที่มันเพิ่งทำ all time high ไปในปีนี้ตอนช่วงเดือนมีนาเนี่ยลักษณะหรือปัจจัยที่ทำให้มันขึ้นไป all time high มันต่างกันไหมคะผู้เล่นที่อยู่ในตลาดในช่วงนั้นมันคือกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
ผมว่าต่างเยอะเลยล่ะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมยังไม่อยากเรียกว่า โอเคแหละ มันเป็น all time high ของ Bitcoin ณปัจจุบันตอนนี้ที่มัน 72,000 เดือนมีนา
ค่ะ
แต่โอเค อย่างที่บอกคือถ้าเราเชื่อว่า cycle 4 ปีมีจริง อันนั้นมันยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นด้วยซ้ำถูกไหมนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะคือถ้าเรามองย้อนกลับไปช่วงเดือนมีนาเนี่ยจริง ๆ อันนั้นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของ Bitcoin คือโดยปกติแล้วเนี่ย Bitcoin จะกลับขึ้นไปแตะ all time high เก่าเนี่ยนะฮะที่เราเรียกว่าช่วงสิ้นสุดของระยะเวลาการพักตัว ซึ่งระยะเวลาการพักตัวเนี่ยก็มักจะมาจบเนี่ยถ้าเป็นปีนี้คือจบช่วงประมาณเดือนหน้านี้นะครับแปลว่าถ้าตาม
ค่ะ
projection เดิมที่หลายคนมองกันเนี่ยมันจะขึ้นไปแตะแถวๆ all time high เนี่ยช่วงประมาณเดือนหน้าประมาณ 70,000 เดือนหน้านะฮะมันดันทะลึ่งวิ่งขึ้นไปถึงราคา all time high เนี่ยตั้งแต่มีนาเลย ซึ่งถือว่าเป็นการแบบเป็นครั้งแรกเลยที่
ค่ะ
Bitcoin ทำ all time high ไม่ใช่แค่ก่อนระยะเวลาที่มันเคยทำในวัฏจักร 4 ปีของมัน แต่ว่าแม้กระทั่งว่ามันขึ้นไปทำ all time high ก่อนที่จะถึง halving ด้วยซ้ำนะสำหรับคนที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย Bitcoin มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า halving นะครับซึ่งมันเป็นกฎของมันแล้วกันเป็นนโยบายทางการเงินของมันที่กำหนดเอาไว้ว่าอัตราการผลิต Bitcoin ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เนี่ยจะลดลงครึ่งหนึ่งทุกๆ 4 ปีใช่ไหมโดยปกติแล้วเนี่ยราคา Bitcoin มันจะนิ่งๆนะฮะอาจจะลงมาแล้วก็นิ่งๆแล้วก็จะค่อยๆเริ่มกระเตื้องขึ้นเนี่ยหลัง halving จนมาทำ all time high เนี่ยช่วงประมาณปลายปีที่มี halving เนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับปีนี้เนี่ยมันขึ้นไปทำ all time high ก่อนจะมี halving เลย ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่มากๆ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตอนนั้นหลายคนถามมาผมก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะไปไหน เพราะว่าถ้าเราคิดว่า cycle มีจริงเนี่ยเออมันน่าจะสับขาหลอกเราแหละ มันอาจจะยังไม่ไปไหนอยู่แถวนี้ซึ่งโอเคมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะก็ถือว่าฟลุกแล้วกันนะครับมันก็ไม่ไปไหนจริงๆ มันก็อยู่ตรงนั้นเลย แต่ว่าปัจจัยที่ทำให้ Bitcoin ขึ้นไปทำ all time high ครั้งนั้นเนี่ยคืออะไร ผมมองว่าหลักๆ เลยน่าจะเป็นเรื่องของ Spot Bitcoin ETF
ค่ะ
นะฮะอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยใหญ่เลย เพราะว่ามันมีการอนุมัติ Spot Bitcoin ETF เนี่ยช่วงประมาณเดือนมกราคมนะครับหลังจากมีการอนุมัติเดือนมกราคมเนี่ยก็เริ่มมีกำลังซื้อไหลเข้าไปจากสถาบันการเงินต่างๆ จากพวก private fund ต่างๆ จากนักลงทุนรายย่อยที่ซื้อผ่านสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ BlackRock Fidelity นะต่างๆ เหล่านะลานาเหล่านี้เข้าไปซื้อ Bitcoin จนถึงปัจจุบันตอนนี้รวมๆไปประมาณเกือบๆ1ล้าน Bitcoin แล้วจากที่ทุกๆ สถาบันการเงินถือรวมกันอยู่เนี่ยนะฮะ ก็เป็นกำลังซื้อมหาศาลที่ไหลเข้าสู่ตลาดในช่วงนั้น ซึ่งก็น่าจะมีผลนะฮะที่โอเคแหละกำลังซื้อเหล่านี้ไม่ได้ผลักดันราคาในตลาดโดยตรง แต่ว่ามันก็ต้องไปช่วย absorb supply บางส่วนทำให้การเคลื่อนไหวในตลาด กลุ่มคนที่จะซื้อกลุ่มคนที่หวังว่าจะซื้อเพราะข่าวว่ามันมีETF เนี่ยนะเข้าไปซื้อก็ผลักให้ราคามันพุ่งสูงขึ้นไปก่อนเวลาอันควร
ค่ะ
พอขึ้นไปถึงช่วงที่มันทำ all time high สิ่งที่เราเห็นตอนนั้นเนี่ยจริง ๆ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ดีมากเลยนะฮะคือเราเห็นการขายครั้งใหญ่ มันจะมี metrics อยู่ตัวหนึ่งถ้าใครเคยดูพวก on chain data เนี่ยที่ผมจะชอบดูเขาเรียกว่า coin day destroy คือเป็น metric ที่วัด ดัชนีของจำนวนวันของเหรียญที่ถูกทำลาย วันของเหรียญที่ถูกทำลาย คือเขาถือว่าสมมุติว่านามิถือเหรียญไว้ 2 วันแล้วขาย เขาจะนับว่า Bitcoin สมมุติ1 Bitcoin ขาย1 Bitcoin นั้น1 Bitcoin นั้นมีมูลค่าเท่ากับ2วัน ก็คือทำลายไป
อืม
2 วัน ถ้าถือไว้ 5 ปี
ค่ะ
นะฮะ ก็ถือว่าถูกทำลายไป 5 ปี ก็ประมาณ 1,500 กว่าวัน 1,600 กว่าวัน เพราะฉะนั้นถ้าถือไว้นานแล้วขายเนี่ยมันจะมีค่าเยอะกว่าเยอะนึกออกไหม
ค่ะ
นะฮะสิ่งที่เราเห็นตอนช่วงมีนาเนี่ยที่ราคามันขึ้นไปทำ all time high คือ coin day destroy พุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลย ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันเกิดหลักๆ เลยคือกองทุนอย่างของ Grayscale ที่ เรียกว่าเงินมันถูกปลดล็อกออกมาเนาะนะฮะเงินใน Grayscale เนี่ยเป็น Bitcoin ที่ถูกล็อกมาประมาณ 10 กว่าปี ตลอดเวลาที่เขาสู้เรื่อง Spot ETF เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ถูกเทขายมาในตลาด
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกำลังขายครั้งใหญ่เลยที่กดราคาตอนนั้นลงมาเยอะเลยจนทำให้มัน sideway อยู่ตลอดตอนนี้นะฮะเราก็มีเรื่องของการขายเงินของ Mt. Gox หลังจากนั้นใช่ไหมพอมันเริ่มกระเตื้องขึ้นมาใหม่ไป 70,000 ใหม่ก็มีอ่ะ Mt. Gox คืนเงิน นะฮะก็มีการขายที่มี
ค่ะ
Coin Day Destroy มหาศาลอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้การขายพวกนี้เราจะเห็นว่าเป็นการขายเหรียญเก่า คือเป็นคนที่เรียกว่า ถือเหรียญที่ขายไม่ได้มานานอ่ะคืออย่างในเหรียญที่ล็อกใน
เก็บเหรียญไว้
Grayscale มันขายไม่ได้ไง ใครที่ซื้อหุ้น Grayscale เนี่ยนะฮะเขาจะล็อกเขาจะซื้อ Bitcoin ให้หุ้นเหล่านั้นแล้วเก็บเอาไว้ในคลัง แต่เขาขายไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับอนุมัติ Spot ETF สักทีขอมา 10 ปีเพิ่งได้อนุมัติ
ค่ะ
พอคนได้บางทีเขา take profit แหละช่วงนั้น take profit นะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่อันนี้ก็ประหลาดเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราดูทุกๆ cycle เนี่ย Coin Day Destroy มันจะไปพุ่งสูงเนี่ยนะฮะช่วงประมาณจุดสูงสุดของ cycle แต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่ดีๆเนี่ยมันต่ำๆอยู่เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเลย
อืม
แต่พอเราไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นเหรียญเก่าที่ถูกล็อกปล่อยออกมา ซึ่งสองสามอย่างตรงนี้ที่น่าสนใจเลยก็คือเรื่องของอันแรกเลยคือหลายคนจะกลัวว่าแบบถ้ามันมีการเทขายบิตคอยน์ในตลาดครั้งใหญ่เกิดอะไรขึ้น อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นแหละว่าโอเคมันมีผลต่อราคา นะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้บิตคอยน์ตาย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแบบ stress test ตลาดที่ดีเหมือนกัน แล้วเมื่อมันขายไปแล้ว สิ่งที่สำคัญคือเมื่อขายไปแล้วเหรียญเหล่านั้นเมื่อขายไปแล้ว มันก็ไปอยู่ในมือคนใหม่แล้วเพราะมันไม่ได้หายไปไหนนะมันต้องมีคนมาซื้อไปความเสี่ยงนั้นก็ได้หายไปแล้ว
ค่ะ
อย่างน้อยความเสี่ยงของ Mt. Gox ความเสี่ยงของ Grayscale ที่มันแบบ เหมือนเป็นยมทูตยืนอยู่ข้างหลังคนถือบิตคอยน์ทุกคนเนี่ยนะก็หายไปแล้ว2ตัว ยังเหลือ 1 ล้านบิตคอยน์ของซาโตชิอยู่ใช่ไหม นะก็
ค่ะ
<laughs> นะฮะก็ยังเป็นความเสี่ยงอยู่ อันนี้คือผมมองว่าตรงนี้เป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้มันขึ้น ซึ่งเป็นเหตุผลที่อาจจะมาจากทาง traditional finance market มากกว่า นะครับเป็นเงินที่ไหลเข้ามาจากกลุ่มนักลงทุนสถาบัน นักลงทุนรายใหญ่มากขึ้นนะครับ เทียบกันกับปี 2021 ครั้งนั้นนี่ผมยังไม่รู้เลยมันขึ้นไปเพราะอะไร นะคือแต่ว่าโอเคแหละถ้าเรามาดูย้อนหลังเราพอจะรู้ได้นะฮะถ้าเราดูชาร์ตอย่าง global liquidity index เดี๋ยวผมแชร์จอนี้ดีกว่านะฮะแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยนะฮะผมเปิดชาร์ต ตัว Bitcoin พร้อมกับ 4 year cycle ของ Bitcoin อยู่ นะครับอันนี้เป็นชาร์ตที่ผมตีไว้นานมากๆแล้วว่าถ้า Bitcoin มันจะมี 4 year cycle เนี่ยนะ ช่วงไหนจะเป็นช่วงที่มันลง ช่วงไหนจะเป็นช่วงที่มันฟื้นตัว ช่วงไหนจะเป็นช่วงที่มันขึ้น ซึ่ง cycle ที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นมันมาทำ all time high เนี่ยที่จบกล่องสีเหลืองนี้พอดี
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับ มันขึ้นไปทำ all time high ก่อนเห็นไหม แล้วมันค่อยๆ
อืม
แต่มันก็ไม่ไปไหน คือมันทำก่อนแต่มันไม่ไปไหนนะฮะ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้มันต้องเข้ากล่องแดงก่อนมันถึงจะแบบเริ่มไปได้ ซึ่งไม่รู้แหละว่ามันมีเหตุผลอะไร
ค่ะ
อันเนี้ยไอ้กล่องพวกนี้ผมไม่ได้เสกขึ้นมา คือผมใช้วิธีการ Copy กล่องจาก cycle ก่อนหน้าแปะมาข้างหน้าไปเรื่อยๆ นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยผมดูให้ดูกราฟเชิง log เนี่ยนะฮะ มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดทุก cycle ไง โอเค อันนี้เรื่องหนึ่งนะฮะ
อืม
แต่พออีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือพอเราเอากราฟ global liquidity index มา plot เนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่าโอเค cycle แรกๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่แบบนี่มันเป็นสินทรัพย์ใหม่ คนเพิ่งรู้จักมัน คนแห่เข้าไปซื้อมัน แต่ว่า cycle ที่แล้วเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง cycle ที่แล้วเนี่ย ถ้าเราพูดถึง Bitcoin อย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
คราวที่แล้วนี่ผมงงมากว่ามันขึ้นไปเพราะอะไร ผมจำได้ช่วงประมาณเดือนนี้ตอนที่มัน Bitcoin ขึ้นไปทำ all time high ผมนั่งงงอยู่คนเดียว ว่ามันขึ้นไปทำไม เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้ว Bitcoin ยังไม่มีอะไรใหม่
ค่ะ
ไม่มี user ใหม่ ไม่มี use case ใหม่ ปัญหาเดิมยังอยู่ ยังไม่ได้แก้ไขอะไรเลย
ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยผมไปออกวิเคราะห์บางรายการผมยังบอกเลยว่า 4 year cycle อาจจะจบแล้วนะ รอบนี้อาจจะไม่ขึ้น แล้วมันก็ขึ้น แต่พอเรามาดูตรงนี้สิ่งที่เราเห็นคืออะไรฮะ global liquidity index มันพุ่งกระฉูดเลยในช่วงโควิด ที่มีการเรียกว่าพิมพ์เงินมหาศาลเพื่อที่จะเข้าไปอุ้มเศรษฐกิจประเทศต่างๆ ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินมหาศาลมันไหลเข้าสู่ทุกสิ่งทุกอย่างคือทุกตลาดมันพุ่งขึ้นหมดในตอนนั้นนะครับและแน่นอนตลาดคริปโตทั้งตลาดเนี่ยก็กลายเป็นคล้ายๆเป็นบ่อรับเงินด้วยส่วนหนึ่งในส่วนของ
ค่ะ
liquidity ที่มันงอกขึ้นมา แต่หลังจากที่มันงอกขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราสังเกตก็คือว่ามันมีการทำเขาเรียกว่าเป็นพยายามแบบดูดเงินออกจากระบบนะฮะตอนนั้นที่มีคนพูดถึงกันพวกแบบ dollar milkshake theory อะไรต่ออะไรเงี้ย ถึงทุกวันนี้เนี่ยเรียกว่าดัชนีของสภาพคล่องของโลกเนี่ยก็ยังต่ำกว่าในช่วงปี 2020 นะฮะเงินดอกเบี้ยมันสูงขึ้นใช่ไหมนะเงินก็ยังถูกดูดออกอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและมีแนวโน้มว่า
ค่ะ
liquidity จะกลับเข้ามาในตลาด เราจะเริ่มเห็นว่า liquidity ผงกหัวขึ้นมาช่วงหนึ่งช่วงนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยครั้งนี้ผมคิดว่าการขึ้นครั้งนี้มันมาจากกระแสของโลก ซะมากกว่านะกระแสของโลกประกอบกับตอนนั้นเราจะเห็นเรื่องของกระแสของเรื่องล็อกดาวน์ใช่ไหมการอยู่กับบ้าน work from home แล้วมันก็จะมีกระแสพวกคริปโตที่เป็น DeFi ที่เป็น GameFi แล้วมันเป็นแผ่เป็นภาพของการที่แบบว่าคุณนั่งเฉยๆแล้วเงินทำงานให้คุณ
ค่ะ
อะไรเงี้ยคุณเล่นเกมอยู่บ้านแล้วคุณ ได้เงินมันก็จะมี
Play to earn ค่ะ
hype มีกระแสเข้ามา ซึ่งโอเคเราไม่ได้เห็นด้วยกระแสเหล่านั้น แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับจริง
ค่ะ
ๆ การขึ้นครั้งที่แล้วผมว่าสิ่งที่ได้รับประโยชน์มากจะเป็นพวกในกลุ่ม DeFi Web 3 ซะมากกว่านะฮะส่วน Bitcoin เนี่ยเหมือนติดร่างแหไปด้วย เพราะว่าก็เป็นพี่ใหญ่เป็นคุณพ่อในโลกของคริปโตเนาะนะฮะคนจะซื้ออะไรนึกไม่ออกก็ซื้อ Bitcoin ก่อนก็ขึ้นไปด้วย แต่จะเห็นว่าการขึ้นครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นการขึ้นที่เล็กที่สุดของ Bitcoin เพราะว่าถ้าเรามองพื้นฐานของ Bitcoin อ่ะ ก็อย่างที่ผมบอก มันมีปัญหาเยอะแยะเลยตอนนั้นนะแล้วมันยังไม่ได้แก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
มันกำลังจะแก้แต่มันยังไม่ได้แก้สักอย่างหนึ่งแล้วที่บอกว่าคราวนี้มันแตกต่างคือปัญหาหลายอย่างมันผ่านพ้นไปเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าสู่
ค่ะ
traditional finance market ก็คือมี spot Bitcoin ETF สำหรับเงินก้อนใหญ่ขึ้น อย่าลืมว่าที่เราเห็นภาพที่ฉายอยู่ข้างหน้าทั้งหมดตอนนี้เนี่ยนะฮะการขึ้นของ
ค่ะ
Bitcoin จากศูนย์มาจนถึง 60,000 กว่าเนี่ยมันมาจากเงิน retail เป็นหลัก
อืม
ใช่ไหมตลาด retail investor เป็นหลัก retail investor ตัวเล็ก ๆ ด้วยนะฮะที่เรียกว่าเข้าไปเทรดเล็ก ๆ น้อยๆ เด็ก ๆ ทั้งหลาย แต่ว่าพอมันเปิด Spot Bitcoin ETF เนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนไปเลยใน cycle เนี่ยคือมันไป unlock เรียกว่าเหมือนเปิดก๊อกแล้วกันนะตลาดที่ใหญ่ขึ้นอีกมหาศาล อันนั้นคือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือในแง่เทคโนโลยี Bitcoin มีความพร้อมมากขึ้นกว่า cycle ที่แล้วเยอะมากในรอบนี้ นะครับ cycle ที่แล้วเรายังคุยถึง
ค่ะ
Lightning Network เป็นโปรเจกต์ทดลองที่แบบ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมพยายาม run Lightning Node แล้วมันก็ route ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง ทุกวันนี้เรา zap กันสบายๆ อยากจะจ่าย
ค่ะ
Lightning ให้ใครก็ได้ใช่ไหมนะเรามี Nostr คือเรามีการทำโทเค็นบน Lightning นะฮะเรามี Layer 3 บน Bitcoin เรามี Layer 2 บน Bitcoin ที่ทำงานแล้ว reliable คือในเชิงเทคโนโลยีมันสามารถรองรับธุรกรรมได้เยอะขึ้นเยอะมาก รองรับผู้คนได้เยอะมากนะฮะจ่ายเงินได้รวดเร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้นเป็นส่วนตัวขึ้น ผมมองว่าครั้งนี้ในแง่พื้นฐานของ tech ของ Bitcoin ก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะ แล้วในแง่พื้นฐานของเศรษฐศาสตร์ของ Bitcoin ก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นแตกต่างกันเยอะ แต่ว่าถ้าจะเทียบ 2 หัวเนี่ย นี่คือเหตุผลที่เห็นว่าแตกต่างกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าถามใจผมก็คือยังเหมือนกับหลายคนในโลก Bitcoin คือเฝ้ารออยู่ว่าในช่วงกล่องแดงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น นะฮะ
ค่ะ ถ้าจากที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยฟังดูเหมือนว่า case study สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตในหลายๆรอบเนี่ย มันดูรอบนี้เนี่ยมันดูมีอะไรใหม่มันดูมีอะไรแปลกมันดูมีอะไรเข้ามาที่เป็นพิเศษ
ใหม่เยอะเลย
เท่ากับว่าอนาคตข้างหน้าเราจะใช้ case study เดิมมาศึกษา หรือมาชี้เป็นแนวทาง อาจจะไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นเสมอไปถูกไหมคะ
จริงๆ ทุกครั้งที่ผมพูดถึง 4 year cycle ที่เราให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเนาะนะผมจะพูดอยู่เสมอและเป็นคำโปรยท้ายหลังไปเลยว่า แต่นี่คือ n เท่ากับ 3 นะ คือจนถึงรอบปัจจุบันเนี่ยแปลว่ารอบปัจจุบันจะเป็นรอบที่ 4 ก่อนหน้านี้มันเกิดมา
ค่ะ
3 ครั้งนะคำพูดนี้แปลว่า อย่าใส่ใจกับมันมาก
อืม
เพราะว่าถ้าเราพูดถึงสถิติอะของที่เพิ่งเกิดขึ้น 3 ครั้งเราพอเห็นเทรนด์อะแต่มันเป็นแบบ
ค่ะ
minimally viable sample สำหรับการเห็นเทรนด์อะไรบางอย่าง ซึ่งพิสูจน์อะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
มันน้อยเกินไปนะ n เท่ากับ 3 มันน้อยเกินไป แต่โอเค ข้อมูลเรามีเท่านี้ มันเอามากกว่านี้ไม่ได้ แล้วถ้าตามหลักที่ผมยึดถือก็คือว่าอะไรก็ตามที่มันมีเทรนด์อะไรบางอย่าง เทรนด์มันจะไปต่อของมันเรื่อยๆ จนกว่ามันจะจบ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันมีเทรนด์ถึงแม้ว่า sample มันจะน้อยก็ตาม เราก็ assume แหละว่าเราก็ด่วนสรุปเอาเองก่อนว่าเออเทรนด์มันจะไปต่อเรื่อยๆจนกว่าจะมีสัญญาณบ่งบอกว่ามันจะจบ คราวนี้อย่างที่บอกคือรอบนี้เนี่ย factor ใหม่เยอะทำ all time high ก่อนถึงเวลาอันควรนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีเนี่ยนะที่มีการเปิดก๊อกเอาเงินจากสถาบันการเงิน แล้วก็traditional investment market ซึ่งเป็นเงินที่ก้อนใหญ่กว่า retail market ทั้ง market ในมหาศาลเข้ามา ทั้งแง่บวกก็มีนะฮะในแง่ลบก็มีนะการใช้งานที่มันแพร่หลายมากขึ้น เราก็จะเห็น use case ทั้งที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์มากขึ้น อะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันจะใช้ต่อไปได้ไหม
ค่ะ
ผมมองว่าตลาดส่วนใหญ่จะ expect ว่ามันจะต้องทำงาน
อืม
และจริงๆ ราคามันเคลื่อนไหวตามความคาดหวังของตลาด
ค่ะ
ถูกไหมแต่ว่ามันจะทำงานแบบไหนและขนาดไหนเนี่ยนะฮะอันนี้คาดเดายาก
อืม เท่ากับว่าน้ำถามง่ายๆเลย เท่ากับว่าในอนาคตเนี่ยอีกเรากำลังก้าวเข้าสู่ bull run ถูกไหมคะ
อือฮึ
ไอ้ที่ผ่านมาไอ้ที่ all time high ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เรายังไม่เรียกว่ามันคือ all time high ที่แท้จริง
ผมเรียกว่าลอดลั่นแล้วกัน
ซึ่งโอเคมีแนวโน้มที่รอสู่ all time high ที่แท้จริงอยู่ระยะอันใกล้นี้ไหมคะเราเรียกว่าใกล้ได้ไหมคะอาจารย์ถ้าตามสถิติแล้วมันคือเดือนหน้าถูกไหมคะ
อือฮึ ถ้าตามสถิติควรจะช่วงเดือน 11เนี่ยครับผมนะฮะเราจะเริ่มเห็นมันแตะ all time high แล้วก็อาจจะอ้อยอิงอยู่แถวนั้นแล้วค่อยๆขึ้นไปอะไรอย่างนี้ แต่ผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ยคนค่อนโลกอ่ะก็จะมองแบบนี้เหมือนกัน แล้วนามิก็ได้พูดคุยเรื่องการลงทุนมาเยอะเนาะ
ตลาดเขาจะให้ลงได้
เวลาคนเรามองอะไรเหมือนกัน
ขนาดนั้นจริงเหรอ
มันมักจะไม่เป็นไปอย่างนั้น
<chuckles> เพราะมันจะง่ายเกินค่ะอาจารย์หมายถึงว่าถ้าทุกคนคาดเดาไปในทางเดียวกันแล้วมันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันจะ
ใช่ไหม
easy เกินไป มันจะง่ายเกินไปเราไม่เรียกอันนี้ว่าตลาดการลงทุนเหรอ
อืมอืม ใช่ๆนะฮะเราจะรู้กันในโลกของการลงทุนแล้วกันว่าสินค้าต่างๆเทรนด์ต่างๆเนี่ยมันมักจะเดินไปในทางที่สร้างความเจ็บปวดสูงสุดเสมอ เนี่ยเขาถึงมีแบบ maximum pain analysis อะไรเงี้ยนะ นะฮะ
<chuckles>
ก็มีความเป็นไปได้ฮะว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอเรากลับมามองพื้นฐานของมันอ่ะ
ค่ะ
มันก็คิดยากเหมือนกันว่าทำไมมันถึงจะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่าจริงๆพื้นฐานมันน่าตื่นเต้นมากนะครับ